ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็ลุงภูไทบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับเพราะว่ารถ ยังเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วนะครับ ก็ คือสิยังบ่ทันเฮ็ดง่ายๆนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ งบประมาณหลายเติบนะครับในการเปลี่ยนแท็กนะครับผมก็เลยไปว่าจ้างรถ ใหญ่มาเกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่ามันเหลือ หน้าที่ยังบ่ทันเกี่ยวอยู่ประมาณ หกเจ็ดไร่นะครับก็เลยตัดสินใจเอารถใหญ่มาเกี่ยวเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาครับแล้วก็เอาสิ่งสกปรกต่างๆออกจากรถนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ ให้มัน หลายมื้อนะครับ มันก็สิทำให้ หนูนะครับเข้าไปเฮ็ดเฮือเฮ็ดหั่งไปหากินข้าวกินอย่างข้างในนะครับอาจจะกัดสายฟืนสายไฟได้ผมก็เลยต้องมาถอดมาแกะมาหรือมาม้างมา เอาอย่างต่างๆออกซะก่อนนะครับ พร้อมกันนี้ก็ มีท่านผู้ชมนะครับที่มี แสดงความคิดเห็นมาอยากให้ผม อัดจระบีนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ แจ้งให้ทราบเลยนะครับว่ารถคันนี้ที่ผมใช้อยู่นี่นะครับ ตั้งแต่ผมใช้มานะครับผมก็เคย ใช้แต่ น้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องใหม่นะครับมาเป็นตัวหล่อลื่นนะครับส่วนจระบีนั้น ผมก็หามองอัดจระบีบ่เห็นคือกันนะครับจักมันอยู่มองใด นะครับแต่ส่วนไหนที่ผม เข้าใจว่าต้องใส่จระบีนะครับหรือว่า ตามลูกกลิ้งต่างๆที่มีลูกปืนนะครับผมก็ต้อง ถอดหรือออกมานะครับแล้วก็ทาจระบีใส่ แล้วก็ประกอบเข้าคือเก่านะครับ มองใดที่ถอดมาบ่ได้ผมก็ทาด้านนอก โดยเฉพาะใน เพลาตู้นวดที่เป็นเพลากลางนะครับ อันนี้ผมก็พยายามหามองอัดจระบีก็บ่เห็นคือกันนะครับ ผมก็เลยต้องทาด้านนอกให้มันละลายแล้วก็ซึมเข้าไปด้านใน ก็พอซอยได้อยู่นะครับ การ ทอด การทำความสะอาดการเอาสิ่งสกปรกออกแล้วก็การทาน้ำมันการทาจระบีนะครับก็ เป็นอย่างไรก็ไปรับชมกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้ทอดนะครับฝาข้าง ออกแล้วนะครับก็ สภาพที่เห็นนะครับก็คือสิ่ง สกปรกนะครับสิ่ง เศษเฟืองเศษอย่างต่างๆครับที่มันจะมา เกาะมาติดอยู่ตาม ร่องตามรอยตาม โมเลตามอย่างต่างๆนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เราก็ต้อง เอาออกนะครับ โดยโดยการแล้วแต่วิธีการของใครของมันนะครับ เราจะเอาไม้เคี่ยวออกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะมีแปรงมา คัดมาถูนะครับให้มันสะอาดก่อน ก่อนที่เราจะเอาน้ำมันทาหรือเราจะเอาจระบีใส่นะครับ เราก็ต้องเอาพวกนี้ออกก่อนนะครับ คืออย่างผมเนี่ยก็ได้รับความเสียหายจากการ บ่ทำความสะอาด ก็เทื่อนึงแล้วนะครับ ก็คือ แนบตัวนี้ครับ แนบตัวนี้ ท่านผู้ชมสิเห็นรอยรอยเสื่อมนะครับเนี่ย สาเหตุที่เสื่อมก็คือมันหักครับอันนี้ หักเพราะว่าผมบ่ได้เบิ่งนะครับผมบ่ได้เปิดเบิ่งดู ไม่ได้เปิดดูบ่อยนะครับ แล้วก็เลยทำให้เศษเฟืองเศษหยังเข้า มาพัวมาพันอยู่บริเวณนี้นะครับก็เลยทำให้ตัวนี้หัก นะครับ ถ้าแม้นว่าเรา อยู่ในป่าในดงนะครับมันก็ต้องเสียเวลาเนาะเข้ามาหาสร้างหาอย่างให้เขาเสื่อมให้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องระวัง จักน้อยแน่นะครับต้องพยายามเปิดเบิ่งให้มันดูนะครับตัวนี้ การเปิด เบิ่งมันก็มีผลดีนะครับเพราะว่าเราจะได้ เอาน้ำมันทาก็ดีหรือเอาจระบีสลมใส่นะครับ มันจะทำให้รถเรา ยืดอายุการใช้งานไปอีก พอสมควรนะครับ โมเลต่างๆนี่นะครับ เศษเฟืองเศษอย่างที่เขามาพันนะครับมันต้องระวังนะครับ เวลาเข้าแค้นนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับก็สำคัญนะครับ โมเลตัวนี้ก็คือโมเลที่ หมุนเฟือง สลับลำเลียงเข้า ที่ร่อนเอาสิ่งเจือปนออกแล้วขึ้นสู่ถังนะครับโมเลตัวนี้ โมเลตัวนี้ก็เป็นโมเลตึงสายพานที่ซื้อครับตัวนี้ โมเลตัวนี้ก็เป็นโมเลที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วก็คือตอนที่มันแค้น แค้นเศษสิ่งเจือปนนะครับตัวนี้ ท่านผู้ชมลองสังเกตเบิ่งครับเนี่ย รอยไหม้นะครับ ตอนผมซื้อมาใหม่ๆนะครับผมบ่จักว่ามันแค้นมองใดนะครับ ผมก็เล้งเครื่องใส่มันนะครับ แต่ผมเล้งเครื่องโดยที่ผมบ่จักอย่างเลยนะครับก็เลยทำให้ สายพานนะครับเสียดสีกับตัวนี้ก็เลยทำให้มีรอยไหม้ดีนะครับที่มันบ่ไหม้รถนะครับ มันไหม้แค่สายพาน นะครับ ต่อเมื่อผม ถอดหรือเบิ่งผมจะรู้ว่า ตัวนี้มันแค้นนะครับแต่ก็ธรรมดาเนาะเราบ่จัก อย่างเลยนะครับตอนซื้อมาทีแรกนะครับก็เราจะรู้ได้เราก็ต้องแกะต้องถอดเบื้องหลายตัวนะครับ เราก็ต้องพยายามเอาออกให้หมดนะครับให้เหลือน้อยที่สุดคือผมเอานะครับ โมเลตัวนี้นะครับก็เป็นโมเลสลับ ซับเฟืองนะครับ ตอนนี้มันบ่มีสายพานผมเอาสายพานออกนะครับ โดยปกตินะครับมันจะมีสายพานคล้องจากนี้นะครับ มาคล้องใส่ตัวนี้นะครับก็ใส่ลูกกิ้ง ตัวตึงสายพานตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้ เวลาเราเกี่ยวเข้านะครับ เราก็สามารถที่จะซับเฟืองให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้นะครับตัวนี้ นะครับ ก็แล้วแต่ความประสงค์ของเรานะครับ ถ้าเราสิเอาออกนะครับมันก็สามารถออกได้แล้วก็ดูการดึงตัวนี้ แล้วก็มาดึงอันนี้เปิดออกได้ครับ เปิดออกได้ครับตัวนี้ มันก็สามารถเปิดออกได้ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไป ทำความสะอาดมองบริเวณตะแกรงนะครับ บริเวณโซนนี้เราก็สามารถที่จะทำทำความสะอาดมันได้นะครับ นะครับมองท่อลำเลียงมองสายฟืนสายไฟนะโมนี้นะครับเราก็ต้อง คันมีเวลานะครับเราก็ต้องเอาออกนะครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ถึงมันจะบ่หมดก็บ่เป็นหยังครับแต่ให้มันเหลือน้อยๆนะครับ เพราะว่า เศษสิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับ มันก็บ่แม่นหยังหลายดอกครับ อันหนูจะมาเฮ็ดห้างไส้นะครับ หนูมาเฮ็ดห้างไส้มันสิกัดสายไฟกัด อีหยังต่างๆแถวนี้นะครับมันก็สิ ขาดสิหายออกไปนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถ เวลาเราสิเอารถไปทำงานนะครับมันอาจจะทำให้รถเราขัดข้องได้นะครับ เราก็ต้องพยายามเอาออกนะครับ บริเวณนี้กับบริเวณเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ คือ ไผๆก็รู้เนาะคนที่มีรถเกี่ยวข้าวนะครับเครื่องยนต์จะอยู่ใต้เบาะ คนขับนะครับมันก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็สกปรกหลายครับ เราก็ต้องพยายามออกให้มันให้มันเหลือน้อยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะ ทำให้การควบคุมในการบังคับรถ เกิดการขัดข้องได้นะครับในวันข้างหน้านะครับถ้ามันหลายเกินไปนะครับ เราก็ต้องพยายามเอาออก นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้สายฟืนสายไฟนะครับหลายนะครับ แล้วก็การ ปุ่มต่างๆในการควบคุมรถคันโยกต่างๆนะครับอยู่แถวนี้หมดครับ มีปั๊มมีหยังนะครับ ถ้ามันสกปรกเกินไปนะครับมันก็ต้องพยายามเอาออกนะครับ นี่ก็คือสายพานเดินครับเนี่ย โมเลเดินหรือว่าสายพานเดินนะครับเนี่ย เดินหน้าถอยหลังนะครับอยู่ในนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสายพานเกี่ยวนะครับซึ่ง อันนี้ก็ ชำรุดหลายเติบแล้วครับเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยนอยู่นะครับ สายพานหัวเกี่ยวนะครับถ้าขึ้นสายพานตัวนี้มันก็จะทำให้ หัวเกี่ยวที่อยู่ด้านหน้านะครับทำงานนะครับถ้าสายพานตัวนี้ขาดไปก็ใช้งานบ่ได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณ หัวเกี่ยวนะครับ หัวเกี่ยวมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นโซ่เป็นสเตอร์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มี สิ่งสกปรกนะครับมาปนตรงนี้หลายครับ เราก็ต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันถ้ามันเข้าไปพันในเฟือง พันในโซ่ของมันมันจะทำให้โซ่นี่ขาดนะครับ คันโซ่นี่ขาดก็เสียเงินพี่น้องเสียเวลาพร้อมนะครับ เพราะนั้นก็ต้องเอาออกนะครับ ต้องพยายามเอาออกนะครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ เศษ สิ่งสกปรกต่างๆนี่นะครับ ถ้ามันมีสิ่งสกปรกเจือปนหลายมันก็ ทำให้การทำงานของรถมันบ่สะดวกเท่าที่มันสิเป็นไปนะครับมันก็ ถ้ามันเกิดขัดข้องขัดหยังมานะครับมันก็สิเสียหายนะครับเพราะรถ มันเป็นเครื่องยนต์เนาะมันบ่จัก คือคนนะครับคนมันรู้จักเจ็บจักปวดเนาะ รถมันบ่จักหยังนะครับหักก็คือหักไปเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซ่คือกันครับ เป็นโซ่อันนี้โซ่ลำเลียง ต้นเข้าเวลาเราเกี่ยวแล้วนะครับ เวลาใบมีดมันตัดไปแล้วนะครับมันก็สิ โซ่ตัวนี้ก็ลำเลียงเข้าขึ้นมาเข้าตู้นวดนะครับ ซึ่งการ ลำเลียงเข้าเข้าตัวมันก็มีสองขั้นสองต่อหรือสามต่อนะครับ โซ่ตัวนี้ลำเลียงขึ้นไปนะครับ แล้วโซ่ตัวนี้ก็จะมา ลำเลียงต่อเข้าไปอีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วมันจะมาต่อโซ่ตัวนี้เข้าตู้นวดไปเลยนะครับ สำหรับการล่อลื่นนะครับส่วนต่างๆที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆที่มันเคลื่อนที่นะครับในการหล่อลื่นเนี่ยนะครับ รถคันนี้นะครับเท่าที่ผมหาเบิ่งนะครับ นมหนูที่เขาใช้อัดจาระบีนี่ผมหาบ่เห็นเลยนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีหล่อลื่นด้วยการเอาน้ำมันยอดเอา นะครับ นอกจากน้ำมันยอดนะครับบริเวณที่ผมใช้จาระบี ผมก็เอาจาระบีไปท่าใส่นะครับท่าใส่ด้านนอกของมัน นะครับ ย่างบริเวณ ลูกปืนตู้นวดตรงนี้นะครับ ลูกปืนตู้ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็พยายามหามองนมหนูที่อัดจาระบี นะครับแต่ผมก็หาบ่เจอนะครับไม่รู้ว่ามัน อยู่ในใส่นะครับผมก็เลยใช้วิธีเอามาแลดเอาแบบนี้นะครับเอาจาระบี มาแลดใส่ทั้งทั้งนอกมันแบบนี้นะครับอาศัยว่าเวลามันทำงานมันหมุนหมุนหมุนก็ เวลามันร้อนมันก็สิไหลเยิ้มเข้าไปทางในน่าจะทำให้เกิดการหล่อลื่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับ ถ้าตัวนี้ลูกปืนแตกนะโอ้งานใหญ่ขนาดครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกยิงแบบนี้นะครับ อันนี้มันบ่มีลูกปืนนะครับอันนี้เราก็เอาน้ำมัน หล่อลื่นเอาก็ได้ครับพี่น้อง คือกันกับตัวนี้ครับตัวนี้ก็บ่มีลูกปืนนะครับ อันนี้เราก็เอาน้ำมันหล่อลื่นเอาก็ได้ครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้ตัวนี้มีลูกปืนนะครับ แต่ว่ามองอาจจะเลยบีบ่มีเราก็ต้อง ถ้าเขาเปิดออกมาเขาก็ เท้าไข่ออกมาเนาะเขาก็ไข่ออกมาแล้วก็ท่าจระบีใส่แล้วก็เอาใส่คือเก่านะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับตัวนี้ก็มีลูกปืนแต่ว่าบ่มีมองอาจระบี เราก็ต้องไขออกมานะครับแล้วก็จระบีทาใส่ แล้วก็สวมเข้าคือเก่ามันนะครับ สำหรับโซ่ลำเลียงตัวนี้นะครับ ผมมาใส่การหล่อลื่นด้วย การใช้น้ำมันเครื่องนะครับหยอด เวลาหยอดทางก็หยอดเลยครับหยอดแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โซ่ลำเลียงตัวนี้ก็ใช้น้ำมันหยอดคือกันนะครับ ก็หยอดแบบนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็หยอดมาเลยเลยครับ เวลาใช้งานก็หยอดมาเลยเลย นะครับ โซ่ ดึงฟางอันนี้ก็คือกันนะครับเราก็ใช้ น้ำมันเครื่องนะครับ หยอดประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ามัน ใช้งานโดยการหล่อลื่น เอาน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะครับมาหยอด สำหรับโซ่ลำเลียงนะครับต้นเขา ที่รถเกี่ยวมันตัดแล้วมัน สิลำเลียงเข้าไปหาตัวนวดนะครับตัวนี้ก็ ระบบหล่อลื่นเพิ่นเพิ่นก็ใช้น้ำมันคือกันนะครับ โดยที่ มันสิมี กระป๋องน้ำมันอยู่บริเวณนี้ครับ นี่คือกระป๋องน้ำมันสำหรับยอดโซ่ แล้วก็ยอด ใบมีดนะครับยอดใบมีด แล้วก็โซนต่างๆที่อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับสังเกตสายยางมันจะลงมา ลงมาเรื่อยๆครับลงมาหอดมัน มันจะพ้นไปในหมดครับแถวเนี้ย ในโซ่นี่มันคือกันนะครับ โซ่ตัวนี้ก็ มันก็มีหัวพ้นอยู่ครับมองนี้ครับ มันจะพ้นน้ำมันออกมาครับ ด้านนี้ก็คือกันครับมันจะพ้นน้ำมันออกมาบริเวณนี้นะครับ เพื่อหล่อเลี้ยงโซ่นะครับ ก็มันจะพ้นเองก็ไม่ได้นะครับนอกจากเฮา สิกดปั๊มมันนะครับนี่คือกระป๋องน้ำมันเนาะ น้ำมันที่ใส่คือน้ำมันเครื่องไม่ไหม้นะครับบ่แม่นน้ำมันเครื่องเก่านะครับตัวนี้ เพราะว่ามันมี หัวฉีดพ่นนะครับเพราะว่าจะทำให้หัวฉีดพ่นนั้นตันนะครับถ้าน้ำมันเครื่องเก่า เราก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้คือตัวปั๊มครับ ตัวปั๊มปั๊มโยกนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกสูบมันตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวโยก เราก็ต้องโยก อันนี้ไปทางหน้านะครับเพื่อที่จะให้น้ำมัน ฉีดพ้น นะครับใส่ชิ้นส่วนต่างๆนะที่อยู่บริเวณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น โซ่ตัวนี้ก็ดีนะครับ หรือจะเป็นใบมีด ทางใต้นี่ก็ดีครับเห็นหมดนี้ผมกดเข้าไปน้อยเดียวนะครับนี่มีน้ำมันพ่นออกมาเลยครับนี่ นะครับ อันนี้ไข่แน่ครับตัวนี้ เราบ่ต้องไป ใช้กระป๋องน้ำมันยอดหันยอดนี้นะครับเรากดปั๊ม คันโยกปั๊มตัวนี้ก็สามารถที่จะยอดไปได้หลายมองนะครับ ทางในก็มีคือกันนะครับแต่ว่าผมบ่สามารถที่จะเอากล้องเข้าไปได้นะครับมัน มันแคบนะครับก็เลยเห็นแต่ทางนอกก็ ให้รู้ว่า มันมีระบบยอดน้ำมัน อยู่บริเวณอของมันนี่ทั่วหมดครับโดนเนี่ย สำหรับการ ทำความสะอาดและว่าการเอาสิ่งสกปรกออก จากบริเวณต่างๆของรถนะครับที่อยู่ด้านในที่เรายื้อบ่ถึงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เอาปั๊มลมมาเป่าพี่น้อง นะครับ แต่นี่ผมยังไม่ทันเป่านะครับ ถ้าเอาปั๊มลมมาเป่ามันสิไข่นะครับมันสิออกเกือบเบิดนะครับถึงสิเบิดมันก็ไข่นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเป่าเรียบร้อยแล้วเราจะเอาน้ำมันเอาจาระบีมาทามา อย่างใส่นะครับ การทำความสะอาดหรือว่าการ ใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับหรือว่าการใส่จาระบีนะครับของรถคันนี้นะครับก็ อาจจะบ่เหมือนกันกับรถคันอื่นๆนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ คันนี้ก็คือผมเอานะครับผมพยายาม หานมหนูที่จะอัดจาระบีมันก็จักมันอยู่ใสนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีแกะออกมาถอดออกมาแล้วมาทาใส่แล้วก็ สวมเข้าคือเก่านะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ สำหรับด้านนอกนะครับผมก็ใช้น้ำมันเครื่องทั้งเก่าทั้งน้ำมันเครื่องใหม่นะครับมาเป็นตัวหล่อลื่น โดยเฉพาะโซ่ลำเลียงต่างๆนะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่โซ่ เกี่ยวนะครับที่มันลำเลียงต้นข้าวขึ้นไปเข้าตู้นวดนี่ก็ มันก็มีปั๊มมี กระป๋องน้ำมันน้อยของมันอยู่นะครับที่เราจะสามารถที่จะ เอาน้ำมันเติมใส่แล้วก็ เราก็ปั๊มโยกคันโยกของปั๊มให้น้ำมัน ฉีดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับว่าว่าจะเป็น ใบมีดว่าจะเป็นโซ่นะครับมันก็สามารถ ฉีด น้ำมันเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของมันได้ของมันเองนะครับ เราก็บ่ต้องให้อย่างไรนะครับแค่เติมน้ำมันแล้วก็ปั๊มเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะ หล่อลื่นส่วนต่างๆที่มัน เคลื่อนที่นะครับบริเวณหัวเกี่ยวนี้ได้แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็คงจะมีซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่มีคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกทุกท่านนะครับ ก็จังไดก็ขอความเมตตานะครับกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปในเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็คงจะมีซ้ำนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อยู่ดีมีแห่งสุขทุกคน สวัสดีครับ